สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแฮปปี้การเกษตรนะคะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยจะพาไปดูบรรยากาศของการส่งข้าววันที่ 2 ของน่าน 59 ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับร้านแฮปปี้การเกษตรอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ การส่งออนไลน์นะคะ ข้าวน่าน 59 อีเตี้ยของบริษัทซิโต้ค่ะ วันนี้รถแฟดก็มารับ เป็นคันที่ 2 แล้วนะคะของวันนี้ วันนี้ก็ส่งข้าวไปอีก 150 กระสอบค่ะ ถ้าเป็นของท่านใดก็รอรับได้เลยนะคะ ค่ะแล้วสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งจองนะคะ ช่วงนี้ก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้ค่ะ สินค้าก็เหลือไม่มากนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดค่ะลูกค้า ค่ะท่านใดต้องการก็ติดต่อมาได้ที่ Facebook Fanpage Happy การเกษตรนะคะ หรือว่าจะเป็น เบอร์ก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นเบอร์นะคะก็โทรมาได้ที่ 0899428684 ค่ะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0650495999 ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านมะค่ามินิมาร์ทเช่นเดิมนะคะลูกค้า แต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 6:30 ค่ะ ตอนนี้ก็รถแฟลชคันที่ 3 นะคะ ได้เข้ามารับข้าวน่าน 59 อีเตี้ยหอมตาซิโต้ของเราอีก 100 กระสอบค่ะ รอบแรกแล้วก็รอบ 2 ส่งไปแล้ว 50 กระสอบค่ะ บรรยากาศของเรานะคะในการขนข้าวขึ้นรถส่งแฟลชค่ะ
สำหรับท่านใดที่สั่งจองไว้แล้วรอสินค้าไม่เกิน 3 วันค่ะ อย่างเร็วก็ 1-2 วันนะคะ รอรับสินค้าของท่านได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ